ปรับเข้ามา พอปรับเข้ามา เกมนะก็จะสามารถ เข้าสู่ชัยชนะได้นะตอนนี้ไอ้พวกแลนสไลด์มันโอ้ว่าไปเถอะ ว่าไปเถอะ ว่าไปเถอะผมพูดอย่างนี้เลย นะครับแต่ถึงเวลาจริงๆนะ เหมือนโควิด -19 นะ ยุโรปแย่สุดขนาดหนัก ถ้ามาเทียบระหว่างการแก้ปัญหาโควิด -19 กับเรื่องการเลือกตั้งซึ่งเกิดขึ้นมากกว่า10ครั้ง17ครั้งเนี่ย หุ้นส่วนคิดว่าโควิด -19 หรือ การเลือกตั้ง มันง่ายกว่ากัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับคงเป็นประเด็น ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองนะซึ่งตอนนี้สื่ออย่างมติชนเนี่ย นะก็มีการวิเคราะห์บอกว่าสถานการณ์ของพลเอกประยุทธ์เนี่ย กำลังริบหรี่ลงเรื่อยๆนะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
เลยต้องบอกว่ามาดูผลงานของรัฐบาลที่เขาทำกันมา วันนี้ผมมาในนามส่วนตัวส่วนหนึ่ง และพี่น้องยกเลยก็มาเป็นการส่วนตัวเหมือนกันก็การไปดูความเป็นจริงข้อเท็จจริงที่รัฐบาลได้ดำเนินการมาที่ผ่านมาที่เขาว่าน่ะ ไม่มีผลยังไงบ้างก็ดูก็โอเคนะมีความก็น่าดีเพราะวันนี้ก็ 26 โครงการแล้วก็ 17 บริษัทร่วมกันทำงานตรงนี้ ให้เป็นไปตามนโยบายและยุทธศาสตร์ที่รัฐบาลเขาประกาศไว้ใช่ไหม งบประมาณการลงทุน80,000 กว่าล้านนะ ใน3 sector ด้วยกัน1รถยนต์สำเร็จรูป2คือ รถบัสอะไรเงี้ย แล้วก็3เกี่ยวกับเรื่อง สถานีประจุน้ำมันทำนองเนี้ยมีอีกหลายเรื่องที่เราอยู่ในกล่องตรงนี้นะ อันนี้แสดงให้เห็นถึงเราก้าวหน้าไประดับหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้น ประชาชนเราก็เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมมาใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นอันนี้ก็มันก็เป็นไปตามเป้าหมายเราว่าปี30 20เราจะลดให้เหลือ 30% ไงแต่ในส่วนของการใช้น้ำมันพวกนั้นก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยแต่จะไปตกใจ โลกมันเปลี่ยนเราก็ต้องปรับแค่นั้นเองใครปรับได้ก็ต้องปรับก่อน
ผมว่าถ้าทุกอย่างอยู่ในกรอบของกฎหมายเนี่ยนะครับ ทุกคนทำได้หมดแล้วครับ แล้วก็ ไม่มีใครที่จะตอนทุกวันนี้ก็ไม่ได้มีใครที่ จะบอกว่า คนไทยคนไหนห้ามเข้ามาในประเทศไทยนะฮะ ผมว่ามันก็มีกรอบของกฎหมายใคร อยู่ใน กรอบไหนเงื่อนไขไหนก็ถ้าอยู่ปฏิบัติตามกฎหมายเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไป วิพากษ์วิจารณ์อะไรหรอก ขอให้ทำถูกกฎหมายเรื่องโพลมันก็เป็นตัวชี้วัด ยิ่งมีโพลแล้วโพลให้มันแตกต่างกันเราก็จะสามารถประเมิน นะครับว่า ข้อแตกต่างนั้นมันเกิดมาจากอะไรแล้วก็ไปแก้ปัญหาได้ตามจุดก็ดีแล้ว
ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติเลือกลุงตู่เลือกคนดีมือสะอาดเลือกรวมไทยสร้างชาติเลือกลุงตู่เลือกลุงตู่
ลุงตู่ต้องอยู่ต่อ และทำไมแลนบริดจ์ของไทยต้องมีซาอุเป็นจิ๊กซอว์ โรงกลั่นน้ำมันคือตัวหล่อเลี้ยงสิงคโปร์ เพราะอุตสาหกรรมต่อเนื่องที่ใช้ผลิตภัณฑ์จากโรงกลั่นมีหลายอุตสาหกรรม และยังสามารถกำหนดราคาน้ำมันเองได้ด้วย ซึ่งราคาน้ำมันของไทยทุกวันนี้ก็ยังต้องอ้างอิงจากประเทศสิงคโปร์ ดังนั้นแลนบริดจ์คือหมากที่ยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัว ประการแรก ไทยจะได้เป็นตัวเชื่อมโลกเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ supply chain สำคัญ ที่เชื่อมตะวันออกกลาง อินเดีย กลุ่มอาเซียน และจีนเข้าด้วยกัน เม็ดเงินมหาศาลจะเข้ามาที่ไทย และทำให้ไทยเป็นจุดศูนย์กลางการเงินใหม่แทนที่สิงคโปร์ ประการที่ 2 เป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับซาอุที่จะมาลงทุนสร้างโรงกลั่นน้ำมัน และขายน้ำมันจากซาอุไปทั่วโลก เนื่องจากเรือขนส่งสินค้าจำนวนมาก ต้องแวะเติมน้ำมัน และรับสินค้าต่างๆที่ไทยทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางการค้า และน้ำมันแทนสิงคโปร์ ประการที่ 3 ในปัจจุบันไทยต้องนำเข้าวัตถุดิบจากโรงกลั่นเยอะมากทำให้ขาดดุลการค้ามาตลอด ถ้าซาอุเข้ามาลงทุนสร้างโรงกลั่น และผลิตภัณฑ์มากมายจากโรงกลั่นจะถูกนำมาใช้กับอุตสาหกรรมต่างๆของไทย โดยไม่จำเป็นต้องนำเข้าจากต่างประเทศ และไทยก็ได้ลงทุนเพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC เพื่อเตรียมการรองรับอุตสาหกรรมใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นไว้แล้วเช่นกัน ประการที่ 4 จีนจะเป็นตลาดส่งออกสำคัญ โดยมีซาอุเป็นตัวเชื่อม เพื่อส่งออกสินค้าไปยังตะวันออกกลาง ถ้าสามารถดึงซาอุมาเล่นเกมแลนบริดจ์ได้ ไทยจะแข็งแกร่งมาก ลุงตู่จึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ลงทุนเจรจาด้วยตัวเองกับเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาลมานแห่งซาอุ โดยสามารถเชิญเจ้าชายมาร่วมประชุมเอเปกที่กรุงเทพได้สำเร็จ หลังจากที่ซาอุเห็นถึงความเอาจริงเอาจังของไทยในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านโลจิสติกส์ ทั้งรถไฟความเร็วสูง รถไฟทางคู่ และมอเตอร์เวย์ต่างๆ เพื่อเชื่อมกับจีน นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องสนใจการเลือกตั้งครั้งนี้ เพราะตะวันตกต้องการกำจัดลุงตู่ สิงคโปร์ต้องการโค่นลุงตู่ ลุงโทนี่เพื่อนซี้สิงคโปร์ต้องการกลับมาเพื่อยุติเรื่องนี้ เพราะถ้าไม่ทำจีนจะพังงาด สิงคโปร์จะพินาศ ส่งผลต่อยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐ หัวเด็ดตีนขาดยังไง สิงคโปร์กับสหรัฐต้องเอาลุงตู่ลงให้ได้ ดังนั้นพวกเราทุกคนต้องช่วยกันนะครับ เพราะถ้าไม่ใช่ลุงตู่ การเจรจากับซาอุที่กำลังดำเนินไปได้ด้วยดี อาจจะหยุดชะงัก ถ้าลุงตู่ได้อยู่ต่อ ไทยจะเป็นจุดศูนย์กลางยุทธศาสตร์การค้าของโลก แทนที่สิงคโปร์ทันที รายได้มหาศาลจะถาโถมเข้ามาที่ประเทศไทย และนี่จะเป็นการตอบคำถามดังๆว่าทำไมลุงตู่ต้องอยู่ต่อ และทำไมซาอุจึงเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจวิสัยทัศน์ของลุงตู่ที่ต้องการทำเพื่อประเทศไทยอย่างไม่เคยคิดถึงตัวเอง ต้องโดนวิจารณ์ต่างๆ นานา ว่ากูเก่งบ้าง สร้างแต่หนี้บ้าง ใครจะจ่ายหนี้บ้าง โดยเพียงแค่หวังว่าสักวันคนไทยจะเข้าใจและประเทศไทยจะกลายเป็นจุดศูนย์กลางการค้าของโลกได้นั่นเอง
เขาได้มีการวิเคราะห์บอกว่าเรียบเรียง มาเป็นข่าวบอกว่าประยุทธ์เห็นชัดเจนแล้วว่าโอกาสสืบทอดอำนาจตอนนี้ริบหรี่ลงเรื่อยๆนะครับประยุทธ์เห็นชัดเจนแล้วว่าโอกาสการสืบทอดอำนาจริบหรี่ลงไปเรื่อยๆแรงกดดันคืนอำนาจให้ประชาชนมีพลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนิดาโพก็เลือกพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากก้าวไกลนะครับเป็นอันดับหนึ่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของคนกรุงเทพมหานครหากใครรับสัญญาณไม่ได้ว่าเวลาการสืบทอดอำนาจหมดลงไปแล้ว โดยใครยอมรับไม่ได้ชะตากรรมหลังเลือกตั้งจะรับรู้ถึงการถูกทำร้ายทางจิตใจที่รุนแรง นะครับเมื่อรวมไทยสร้างชาตินะครับที่ทุกคน งอต่อการทำในสิ่งที่เสี่ยงพลเอกประยุทธ์หงุดหงิดนะในเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้พลเอกประยุทธ์และพลังประชารัฐเทพลังประชารัฐ ด้วยเหตุที่วีรกรคำประกอบเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพิ่มเติม มากกว่า1คนนะครับคราวนี้พลเอกประยุทธ์ประกาศเองให้พีรพันธ์ เป็นอีกชื่อหนึ่งที่รับเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคจึง เป็นปรากฏการณ์ที่ถูกตีความไปทำสารพัด นะครับคำถามที่ท้าทายนะฮะในการตอบที่สุดใช่หรือไม่ว่าการประเมิน รอบด้านแล้วพลเอกประยุทธ์เห็นชัดเจนแล้วว่าโอกาสการสืบทอดอำนาจนั้นลิบหลี่ลงเรื่อยๆนะครับในทางผลการเลือกตั้งการคาดหวัง อิทธิฤทธิ์250 สวว่าจะรับใช้เหมือนที่เคยเป็นมาน่าจะประเมินออกแล้วว่าสถานการณ์ของประเทศที่นับวันยิ่งเลวร้าย ไม่เพียงถูกปฏิรูปนะฮะ ให้ดีขึ้นกลับนำไปสู่ดำมืดมิดในทุกมิติ นะครับทั้งความเสื่อมทรุดของการสำนึกทางการเมืองความตกต่ำทางเศรษฐกิจ สังคมที่เสื่อมทราม250 สบย่อม มีไม่น้อยที่มีปัญหาพาตัวเองหลุดจากความงมงายท่ามกลางทุกความเป็นไปนะครับไม่เอื้อจะใช้อำนาจอื่นมีบทบาทเหนืออำนาจของประชาชนนะครับอีกประเด็นใหญ่ทักษิณชินวัตรก็ประกาศกลับมาติดคุกนะฮะ เพื่อเปิดโอกาสให้ตนเองอยู่กับลูก นะครับหลานในช่วงปลายของชีวิตนะในห้วงยามที่อำนาจประชาชนไหลบ่าท่วมท้น พร้อมคำถามถึงการเรียกร้องให้เคารพกฎหมายว่าเสียงตกร่องนั้นคงเคยเข้าใจความไม่ยุติธรรมอันเกิดจากการเขียนกฎหมาย และการบังคับใช้กฎหมายหรือไม่ประชาชนได้อำนาจคืน แรงกดดันให้ปฏิรูปความยุติธรรมเกิดขึ้นโดยทักษิณ ไม่ต้องออกแรงอะไรเลยนะครับหนทางเดียวที่พรรคการเมืองที่เลือกฐาน นะฮะ อนุรักษ์อำนาจนิยมจะปกป้องตัวเองได้คือไม่ให้คะแนนไปรวมศูนย์ ด้วยความคิดไม่เลือกเราเขามาแน่นะครับซึ่งแน่นอนว่าหากต้องการเลือก เพียงหนึ่งเดียวนะศูนย์รวมจัดการให้เทไปที่พลเอกประยุทธ์ชะตากรรมของประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยหรือแม้กระทั่งพลังประชารัฐจะ ทุลักทุเลอย่างยิ่งในวันกาบัตรนะครับสภาธุรกิจไทยกัมพูชาประชุมใหญ่สามัญประจำปีมีสัมมนาทิศทางไทยในอนาคตนะฮะ ทางการค้าในกัมพูชาปี 2566 นะที่หอประชุมหอการค้ามีปานสรศักดิ์นะรัฐมนตรีกัมพูชาเกรียงศักดิ์นะประธานสสนะสนั่น ประธานสภาการค้า ฮุน สะเรือนเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยนำทีมวิทยากรซึ่งก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ประมาณนั้นที่เกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์ถ้าวิเคราะห์ตามที่มติชนเขาว่าไงนะ พลเอกประยุทธ์กำลังลิบหลี่ เขาอ้างอิง จาก เรื่องของโพลต่างๆซึ่งตอนนี้โพลต่างๆนั้นพลเอกประยุทธ์ กำลังตกลงนะครับดีขึ้นมาอยู่ภาคหนึ่งนี่ก็ตกลงแต่ก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะดีขึ้นกว่าเดิม นะครับ ประเด็นที่เขาวิเคราะห์ก็คือมุ่งไปในเรื่องของสถานการณ์โดยภาพรวมว่าเศรษฐกิจสังคมการเมืองเนี่ยกำลังเสื่อมทรามลงกำลังแย่ นะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยการสืบทอดอำนาจจะเป็นไปไม่ได้แล้ว ทักษิณก็จะกลับมานั่นหมายความว่าประยุทธ์เนี่ยแย่แน่นอน นั่นก็เป็นมุมมองของเขา นะในเชิงงานวิเคราะห์ก็ว่าไปตามสถานการณ์คือผมอธิบายหุ้นส่วนเนี่ย ปรากฏการณ์คืออะไรในเชิงวิชาการคือสิ่งที่เกิด วิเคราะห์คือเอาปรากฏการณ์ที่เห็นมาวิเคราะห์ สังเคราะห์คืออะไรบทสรุปหรือภาคปฏิบัติการจริงนี่คือสิ่งที่เราควรรู้ นะครับ งานสังเคราะห์ตอนนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่ง นะครับว่าคะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์เริ่มดีวันดีคืน นะครับทำไมเพิ่งมาเริ่มดีวันดีคืนเพราะกำลังสร้างพรรคกำลังทำพรรค นะและที่สำคัญก็คือว่ายังไม่ได้เดินเต็มสูบตอนนี้ ก็มีคนเสนอให้พลเอกประยุทธ์เนี่ย นะหยุดพัก ลาการทำงานลาเท่าไหร่ก็ได้ แล้วให้คนอื่นรักษาการ แล้วพลเอกประยุทธ์เดินหาเสียงอย่างเดียว ผมอธิบายในเชิงงานสังเคราะห์ว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิด อันนี้คือข้อที่หนึ่ง สอง สิ่งที่น่าสนใจ นะฮะ คือว่าสถานการณ์การเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองแบบนี้เนี่ย ให้ไปดูเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญ ผู้ร่างรัฐธรรมนูญเขียนไว้ นะครับให้ นายกรัฐมนตรีมีอำนาจเต็มไม่ใช่เป็นนายกรักษาการผู้ร่างรัฐธรรมนูญมีเจตนาให้นายกรัฐมนตรี ใช้อำนาจหน้าที่ในการช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ก่อนการเลือกตั้ง ควบคู่กับการขึ้นเวทีปราศัยหาเสียง นี่คือสิ่งที่ หุ้นส่วน ควรจะรู้ นะครับบางคนมาเสนออย่างอนุทินบอกว่าจะลาเลยเป็น1 เดือนนะแต่ไม่ลาออกจะลาพักไป1 เดือนเพื่อที่จะไม่ถูกร้องเรียนเพื่อจะหาเสียงอย่างเดียว นะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเป็นการตัดสินใจที่ ผิด นะครับเอาล่ะประเด็นต่อไปก็คือว่า มติชนมองว่าสภาวะเศรษฐกิจสังคมทางการเมืองทุกมิติกำลังย่ำแย่ผมก็ถามหุ้นส่วนตอนนี้ เศรษฐกิจโลกกำลังตกต่ำลงจริงไหมจริง เศรษฐกิจไทยกำลังตกต่ำไหม อัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นไหม ปรากฏว่าอัตราเงินเฟ้อในประเทศไทยต่ำที่สุดในประวัติการณ์ สภาวะเศรษฐกิจ ดีโตวันโตคืนก่อนโควิด -19 ด้วยซ้ำไป อย่างน่าเหลือเชื่อ ท่องเที่ยวไม่ต้องถาม นักท่องเที่ยวไปทางไหนก็มีแต่นักท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวไปเดินห้างสรรพสินค้า พนักงานเนี่ยต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะฮะพูดกับผมเนี่ยผมก็โดนมาเองไม่ต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษนะไม่ได้พูดภาษาไทยเพราะเรานักท่องเที่ยวมันเยอะจนเขาต้องพูดภาษาอังกฤษแล้ว มากันหมด จีนแขก ยุโรปแห่กันมาหมด นั่นหมายความว่าไม่ใช่เรื่องจริง แต่ประเด็นคือทำอย่างไรให้พลเอกประยุทธ์ชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ซึ่งผมพูดหลายครั้งพูดหลายวันพูดหลายรอบนะครับว่าหลักเนี่ย มันต้องยืนอยู่บนหลักนักเลงนำการทหารซึ่งดำเนินการวางหลักตัวละครเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เป็นเรื่องคุณธรรมนำการทหาร คุณธรรมนำการทหารต้องแก้ปัญหาเรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเป็นสำคัญ นะแต่ ปรากฏว่าตอนนี้องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ย หลังจากทำไปแล้วยังค้างเทศบาล นะครับยังค้างองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่ต้องดำเนินการ ต้องมีการจัดดนตรีกวีศิลปะ นะฮะปลุกเรื่องของชาตินิยม ตอนนี้ หุ้นส่วนยังไม่ได้ทำกันเลย นะฮะ และประกอบกับกำลังเตรียมทัพ การเตรียมทัพ บางส่วนก็เลือกเอาคนที่เป็นสสเดิม และปรากฏว่าคนที่มีอำนาจประสานงานทั้งพลังประชารัฐแท้ รวมไทยเนี่ย ทั้งเลขา รวมไทยพลังประชารัฐก็ผู้อำนวยการเขตกรุงเทพก็เอาแต่ คนในพวกของตัวเอง นั่นหมายความว่ามัน ผมเรียนตรงๆนะด้วยความปรารถนาดีเลย ถ้าเดินเกมแบบนี้มันก็ยากที่ชนะต้องปรับหลักคิด นะฮะ ปรับ ในเรื่องของคนต้องเลือกสองอย่างไม่ปรับหลักคิดไม่ได้ก็ต้องปรับคน นะครับตอนนี้มันงวดเข้ามาละประกาศกฤษฎีกาการเลือกตั้งเข้ามาเข้าสู่กระบวนการการเลือกตั้งละ นะก็ต้องทำกระบวนการสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะหนึ่งต้องทำ primary vote ซึ่งหลักคิดนี้มันมาจากไหนที่เขียนในรัฐธรรมนูญตอนแรก นะซึ่งไม่ได้เขียนโดยคุณมีชัยนะอันนี้มาเขียนกันทีหลังนะหลังจากที่มีการลงประชามติ ผู้ร่างรัฐธรรมนูญมีเจตนาเพื่อที่จะให้เสียงเหล่านี้มาจากประชาชน ต้องทำ primary vote ก่อนคือโหวตในท้องที่นั้นว่าให้คนนี้ลง ทำก่อน สอง นะ สิ่งที่ต้องทำคือผู้สมัครเลือกตั้งเนี่ยจะต้องเสียภาษีมาอย่างน้อย3ปี คือทำไมผู้เจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญเสียทำอย่างนี้เพราะอะไร เพราะมันเกิดจากพวกที่อยากเป็นนักการเมืองมาสังกัดพรรคการเมืองเนี่ยหลายคนจำนวนมากเลย ไม่เคยเสียภาษีอะไรเลย แต่อยากจะมาเอาเงินจากประเทศจะมาทุจริตเนี่ยก็เลยเขียนกันไว้ นะ และจากนี้ไป180วันย้อนหลังใครหาเสียงก่อนเลือกตั้งใกล้ๆ ที่จะมีการหย่อนบัตรจะมีการร้องเรียนเรื่องนี้เรื่องการหาเสียงก่อนการเลือกตั้งโดยไม่ได้มีการขออนุญาตคณะกรรมการการเลือกตั้งจะเป็นประเด็นสำคัญในการเล่นงานและถูกโจมตี สิ่งเหล่านี้พวกเราควรจะรู้ นะครับพวกเราควรจะเข้าใจ นะครับ ตอนนี้ทำอย่างไรให้คะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์ นะหรือฝ่ายขวาดีขึ้นทั้งพลเอกประวิตรด้วย หนีไม่พ้น ต้องใช้หลักชาตินิยม นะครับ ทำไมสื่อต่างๆเขามองว่ามันลิบหลีลงลิบหลีลงเพราะเขามองเรื่องของปรากฏการณ์นำมาวิเคราะห์คือโพลต่างๆนำมาวิเคราะห์ ฝั่งที่ไม่พอใจแฟนคลับของพลเอกประยุทธ์ ก็โวยวายด่าโพล แต่สำหรับผมนะผมว่าโพลเขาทำถูกแล้ว นะครับ ใครไม่ชอบก็คือเรื่องของคนไม่ชอบ ชอบกับใช่ ความจริงคือมันใช่ แต่โพลร่วงแบบนี้ดีแล้ว เพราะจะทำให้ ฝ่ายขวาขยันมากขึ้น นะครับ หุ้นส่วนต้องพิจารณานะครับตอนนี้เกมงวดเข้ามาทุกทีนะฮะเรื่องของชนเผ่าก็ต้องทำ นะฮะ แล้วก็สิ่งที่ต้องดำเนินการก็คือมุ่งเรื่องของชาตินิยมเป็นสำคัญนะวางทัพเสร็จเรียบร้อยก็ต้องรีบเดินทัพ นะตัวไหนไม่ดีก็ค่อยปรับเข้ามา พอปรับเข้ามา เกมนะก็จะสามารถ เข้าสู่ชัยชนะได้นะตอนนี้ไอ้พวกแลนสไลด์มันโอ้ว่าไปเถอะ ว่าไปเถอะ ว่าไปเถอะผมพูดอย่างนี้เลย นะครับแต่ถึงเวลาจริงๆเหมือนโควิด -19 เนี่ย ยุโรปแย่สุดขนาดหนัก ถ้ามาเทียบระหว่างการแก้ปัญหาโควิด -19 กับเรื่องการเลือกตั้งซึ่งเกิดขึ้นมากกว่า10ครั้ง17ครั้งเนี่ย หุ้นส่วนคิดว่าโควิด -19 หรือ การเลือกตั้ง มันง่ายกว่ากัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สักวันดอกรักจะบานในใจคนไทยทั้งพ้องบทเพลงที่เราร่วมร้องมันคงต้องมีความหมาย ไม่ได้มาต่อสู้ หรือเรียกร้องสิ่งใด แค่เพียงหวังในใจ อยากเห็นคนไทยรักกัน จึงขอเป็นต้นกล้า บนพื้นดินแตกระแหง ท่ามกลางความขัดแย้งจะขอเป็นผู้แบ่งปัน เพื่อรักยังคงอยู่ เราจึงมารวมกัน มือจับมือประ สายใจเกี่ยวร้อยดวงใจ จะหัก หานบทเพลงเพื่อความหวัง ปลุกพลัง ที่ยังถูกซ่อนไว้ ความหวัง ครั้งนี้ดังลมหายใจ ของคนไทย ผู้มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้น หัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้นหัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย